พี่น้องทุกท่าน ดูน้องไหมทอง มาหายาย โอ้โห กระโดดขึ้นเตียงมาเลย กระโดดขึ้นเตียงมาหายายเลย คิดถึงยาย คิดถึงยายนะคะ ก็สงสารนะคะ อยากมาหา อยากมาหายาย พอตาเปิดประตูก็กระโดดขึ้นเตียงมาเลย ไม่รู้จะทำยังไง โอ้ย ตัวเองนั่น ไปเล่นที่ไหนมาบ้างนี่ เพิ่มงานให้ยายตลอดเลย ยายเพิ่งจะซักผ้าเสร็จ แล้วทีนี้ก็จะซักผ้าอีกเหรอ น้องไหม กระโดดขึ้นมาเลยพี่น้อง ดูสิคะเนี่ย มาแล้วก็ให้ตานวด โอ้ย ดีหลายให้ตานวด ตานวดให้นี่ก็ดีหลายเนาะ โอ้ย อยู่ดีมีแฮง <laughs> ไหมทองมึงเนี่ย อีหล่า อีหล่าเหงาบ่ อีหล่าอยากมาหายายบ่ลูก มาหาตา
บรรยากาศเนาะ
มาหาตา มาหายาย ดูดู เล่นเรียบร้อยอยู่ได้ไม่นานหรอกน้องไหมทอง แล้วก็ซุกซน แล้วก็ป่วน ป่วนเพื่อน ป่วนคนนั้น ป่วนคนนี้ ไหน เอาหน้ามาหน่อยสิไหมทอง ใช่ไหมทองจริงๆเหรอนี่ <laughs> ฮะ ใช่ไหมทองจริงๆเหรอ ไหนดูจิ หันหน้ามาหายายหน่อยจิ น้องไหม ไหมจอง ไหมจองหันหน้ามาหายายหน่อยจิ ไหนจิ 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 โอ้โห นี่ไหมทองจริงๆเหรอ ไหนดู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 ชี้ดูชี้ดูชี้ ไหมทองจริงเหรอไหมไหมไหมเอามานี่หันหันหน้ามาหน่อยเร็ว ไหมทองหันหน้ามาหน่อยเร็ว หันหน้าไปหาแต่ตานี่ หันหน้ามาหาดายหน่อยเร็วไหมทอง <laughs> นี่ อันนี้เอาไหมทองจริงๆด้วย เอาไหมทองจริงๆ ใหญ่ๆ ไหมทอง โอ้ยแต่รีโตนเนาะ สงสารนะคะทุกท่าน พี่น้อง สงสารน้องไหมทองก็เลยไม่ ก็เลยไม่ดุนะคะ อยู่ๆพอตาเปิดประตู มัน มันแอบอยู่ที่ข้างประตูข้างนอกค่ะทุกท่าน แล้วไหมทองก็กระโจนขึ้นมาบนที่นอนบนเตียงนี่หายายเลยนะคะ เนี่ยเตียงนะคะเนี่ย นี่เตียงนอนเตียงนอนทุกท่าน ดูสิคะเนี่ย เตียงนอน <laughs> น้องไหมทอง กระโดดกระโจนขึ้นมาเลยพี่น้อง ดูดิดูดิดูดิ เดี๋ยวขึ้นมาก็ให้ตานวด คิดถึงนะคะ คิดถึงน้องไหมทอง คิดถึง คิดถึงมากเลย อะไรนี่คุณลุง อะไรโดนตา อืม น้องไหมคิดถึงได้ใช่ไหม คิดถึงได้เหรอลูก โอ้ย มาหาตา มาหายายค่ะ ไหมทองมาหาตามาหายายค่ะ ไหมทองคิดถึง ไม่รู้ใครเปิดประตูให้เข้ามาในบ้านตั้งแต่เมื่อไหร่ มาแอบอยู่หน้าประตูห้องค่ะทุกท่าน มาแอบอยู่หน้าประตูห้องพอคุณตาเปิดประตูกระโจนเข้ามาเลย กระโจน พรวดเดียวถึงที่นอนเลยนะคะเนี่ยไม่ใช่ใกล้ๆนะคะเนี่ย โอ้โห ดูสิเนี่ยน้องไหม น้องไหมทองนะคะ น้องไหมทองขึ้นมาหาตาหายาย ขึ้นมาหาตาหายายเลยนี่โอ้ยน้องไหมน้องไหม สงสารจังเลย อืม อยู่เขาดูเขา แล้วก็ชอบให้ตานวดให้นะคะ เวลาคุณตานวดให้น้องก็อยู่ดีดีนะคะ ดู โอ้โห แต่เวลาป่วนเวลาซนก็โอ้โหนะคะ เอา เอาเอาอีกแล้วเอาอีกแล้วไม่ยอมให้ยายจับ ให้แต่ตานวดเห็นไหมยายจับนี่มันกัดเลยพี่น้องดูสิเนี่ย กัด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 มือยายเลย กัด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 มือได้ <laughs> อ่าจอมป่วนเริ่มออกลายแล้วไอ้จอมป่วนมันเริ่มออกลายแล้วมันกัดมือยายละ กัดมือได้ตอนนี้มันรู้รู้ว่ายายจะไม่ให้อยู่บนที่นอนถ้ามันกัดมันก็เลียเห็นไหม พี่น้อง โหไหมทองนี่มัน ฉลาดมาก รู้ว่าถ้าถ้าป่วนจะไม่ได้อยู่ รู้ถ้าป่วนจะไม่ได้อยู่ก็เลียทีนี้จากกัดไปเลียเอาเอาเอาละเริ่มเริ่มป่วนแล้วโอเค ไม่ไหวแล้ว โอเคนะคะ ทุกท่าน ตอนนี้ก็ให้ชมคลิปน่ารักน่ารักของน้องไหมทองนะคะ เดี๋ยวน้องไหมทองเป็นไลฟ์กับคุณลุงเป็นไลฟ์สดกับคุณคุณตาเลย โอเค คลิปนี้สั้นๆนะคะ ฝากไว้ เท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ